สุดท้ายของการทำงานของปีนี้ เคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนที่จะพักผ่อน ขอให้ได้พักผ่อนจริงๆนะคะ อย่าหลอนมาตอนพักนะจ๊ะ โอเค Happy New Year ทุกคน ถึงวันนี้ทำงานวันสุดท้ายของปี เสียงเข้าหรือเปล่าไม่รู้ พรุ่งนี้ไปหาหมอ ไม่ป่วยเนาะ <laughs> รอดรอดรอดขอทุกอย่างดีขึ้น เพียงเพียง Merry Christmas and Happy New Year อ้าวสิวขึ้น ไอ้หำเอาต้นไม้ไปแลกกัน เดี๋ยวว่ากัน แลกมาแล้ว ได้ต้นนี้มา พญานาคราช ต้นไม้พ่อ เห็นแล้วคิดถึงพ่อ เราจะต้องเอาไปปลูกข้างบน เดี๋ยววางไว้ก่อน เห็นไหมพ่อน้องเอาต้นไม้พ่อมาด้วยนะ เรียบร้อย เดี๋ยวไปให้น้ำปักก่อนนะคะ เดี๋ยวมากินกันนะคะ ของกินเต็มรถเลยค่ะ กินหมดหรือเปล่าไม่รู้อันนี้การ วันดีดี อารมณ์ดี เงินเดือนเข้า <coughs> จาม กินสเต็กไข่ต้มด้วย เพิ่มพลัง เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาหมอบริจาคเลือดด้วย ทำไมสั่น <laughs> ต้องนอนไวๆหน่อย เตรียมพร้อมสำหรับพรุ่งนี้เดินทาง หาหมอด้วย ฝันดีทุกคนนะครับ